Karmelita นักเต้นชุดแดงสุดพลิ้วจาก Hollow Knight Silksong เธอนั้นคือนักเต้นที่กำลังทำการแสดงอยู่ แต่ก่อนจะถึงตัวเธอนั้นต้องเอาชนะเหล่าบอดี้การ์ดพวกนี้ซะก่อน เมื่อตบบอดี้การ์ดเหล่านี้จนหมดแล้ว เธอพร้อมที่จะร่ายรำไปพร้อมกับเรา รูปลักษณ์ของบอสที่งดงามเกินบรรยาย อาวุธที่ใช้จะเป็นกงจักรคู่ ท่าโจมตีหลากหลายสุดๆ ฟันต่อเนื่อง โดดไปโดดมา มีท่าหมุนรอบตัวพร้อมตามด้วยหนามเลียบพื้น พอสู้ไปสักพักเธอเนี่ยจะกรีดร้องออกมาเพื่อบอกว่าจะเอาจริงแล้วนะ ท่าโจมตียังคงเดิมเสริมด้วยท่าโจมตีใหม่ๆ แต่จุดเด่นของบอสคือความเร็วแบบเร็วโคตรๆ พุ่งยิง พุ่งยิงกระโดดลงพื้น พุ่งยิงสับกระโดดลงพื้น ทุกอย่างมันเร็วไปหมด ถ้าพลาดแม้แต่นิดเดียวคือโดนอัดอัดอัดแล้วก็ตายได้เลยทันทีแบบไม่มีปราณี เป็นบอสที่อาศัย reaction time ผู้เล่นสูงอย่างมาก ซึ่งเข้าใจนะเป็นบอสลับมันเลยจัดเต็มได้ขนาดนี้ ผลที่ได้คือบอส fight สนุกระดับร้อยเต็มสิบรูปลักษณ์บอสที่งดงาม ท่าโจมตีสู้สนุก boss fight สุดยอด ไหนจะเพลงอีก โอ้โห เพลงนักเต้นรำมันต้องแบบนี้สิวะสุดยอด เธอคือบอสยอดเยี่ยมแบบไร้ข้อกังขา